โอ้สวัสดีครับผมแม่พี่น้อง
สวัสดีครับวันนี้พามาตึกแหครับวันนี้
ครับหลังจาก
หาซื้อ
ทางหายไปนานเนาะ
หาหายไปโดน
จากการหากินครับ
ช่วงนี้เงียบๆนะครับวันนั้นซื้อเรียกกัน บ่ถือครับไม่ถือ
บันทึกเลขอัน
ไม่ถือเลขอันเขาเรียกดังครับแล้ววันนี้ครับ
เอา
มาหาอยู่หากินก่อนนะตึกแห
หาหากินครับ อาจจะว่าปลาไหลครับปลาเข้าปลาเข้า จากมาจากทางไหน
เดี๋ยวอีกสิบมื้อยัง ไปหากินหูสนามอีกแล้วก็
อืมอ่าถ่ายรูป
หาปลากินไปก่อน เดี๋ยวอีกสิบมื้อมาแล้วครับแต่ช่วงนี้หาอยู่หากินไปก่อน
อ่า
เอาเลยครับพี่น้อง มื้อนี้กับ สหายบ้านนอกกับพากันมาหา
บ้านเนี้ยตามโลก
ครับหาแนวกินแลงนะครับ ก็
หาปลาบ่ได้คนเอาเตี้ยปลาเด้อมัน
ครับ
เอา
เอาย้อนปุ่มครับ
เอาแล้ว อ่าแจกเพื่อน
โอ้ได้การได้การ
ไอ้สามบาทคนเลยเนี่ยนะ
เฮ้ยเลี้ยงลูกใหญ่อยู่สิ ว่าแหสิเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้อยู่
เนี่ยมา
ตำตำวะ
สองสองทำไม นี่ บอกไว้นะบอกไว้ไกลครับพี่น้อง
บ่หอยยังบ่หอยยัง
ฮะ
บ่หอยยัง
เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยหน่อยหน่อยเจ็บ
เฮ้ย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 เก็บเก็บเก็บต้มเดี๋ยวตำหุง
แม่คุยไหม เนี่ยต้อง
กินตำหุงเนี่ย
ต้องได้เลย
ไหน
เอาขันขันปลาไม่ได้ก็เปลี่ยนแผน
โอ้ยอะไรนี่ เออ เอาก่อนเอาปลาก่อนพวกพี่ไรว่ะคอยบอกไว้ไรดีว่ะ
เออ บักหอยอันนี้บักหอยคือจังบักหอยเชอรี่ตัวนี้ บรรยากาศครับนี่คือบ่อน้ำที่เขาขุดของอบตครับคือเขาปล่อยให้ หาอยู่หากินเลยครับก็มีคนมาลงด่างลงคาอยู่ แต่ก็เอาไปเบิดดอกพวกผมนี่มาเอา สามสี่ตัวพอได้ไปต้มสู้กันกินมื้อแลง
บ่ไรหรอกบ่ได้ป่นครับบ่ได้ต้มป่นนี่ละเลี้ยงเดี๋ยวไปเอามาใหม่เพิ่นอยู่ต้มป่น
ครับ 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 สนปะ
เนี่ยเหรอ
ไปวะ
แม่นลีบ่นี่บ่นี่เขาว่าตัวใหญ่เด้ เออ
เป็นไหนเนาะเป็นไหนเถอะ
มีงอกบ่ขาดเลย
เฮ้ยโอ้ยว่าเดี๋ยววะ
เออ
มันหาเห็นเด้เหมือนว่าป้องเนี่ยมันหาเห็นเร็วกว่าอย่างเดียวปลาเนี่ย
โอ้ยปวงขาดปวงเดียวกับไม่ว่า
อืม นี่ว่ามีขี้ตม
มันเป็นสาดีเลย
อืม
บอกให้เต็มเลยวะ พี่เข้า พี่เข้าไปในในป่าแล้วพูดก็ พี่พี่เขย่าแล้วก็หวานเลย นั่นน่ะเลอะน่ะ พี่พี่ไปเขย่าว่าพวกปักคนเริ่ม
บ่ติดจักตัวเลยบ่ บ่ส้นตึกส้นตักเลยบ่ ส้นบ่
ที่ไหน
มีไหมในแห
สู้เด็กตัวเลย
ที่
เออโอ้
โอ้
เฮ้ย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 
โหมาดิมาดิมาดิเอ้า
เดี๋ยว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 อย่ายกไปมึงยกเอาซะเอามาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
ว่าอยู่ทำไมให้
โอ้ไปอยู่
โอ้ยได้ปนแล้วครับพี่น้อง
บาทแรกครับพี่น้องครับเออ
โอ้
โอ้ยกี่ตม
ฮะ ว่าอยู่มันต่ำมันต่ำเมื่อกี้นี่
เออ
โอ้ครับ
เฮ้ย จะขึ้นแล้วครับพี่น้องครับเอ้ย
อืม บ่ฟ้าวแล้วครับพี่น้อง
โอ้
ผลงาน
อ้าว
ผลงานบาทแรก
บาทแรก
เออ
ผมเรียนผู้ดีมีอย่าง
โอ้ยตัว
เอ้าโอ้ย
ตัวงามอยู่ด้วยนี่ตัวงามอยู่ด้วยนี่
กำลังกินอยู่
ตัวตายกูเลย อย่าปวก เออพี่น้องครับ ปิ้งเนาะ
ปิ้งกับมือไปปิ้ง
ปิ้งอยู่ตรงหน้า
ตรงหน้าเลยมึง
เฮ้ยแล้วเราไปหน้าตัว
เออเดี๋ยวแต่เต้นตาเต้นน้ำเลย
ฮะ เดี๋ยว
ฝนก็ตกยากๆครับพี่น้องฝนเนี่ยได้จังแรงอย่างปีนี้
อืม เบิ่งทรงสิมาอั่นตั้งหัวปี ตกได้อยู่บ่ถึงอาทิตย์
ครับพี่น้องครับ เอาละครับถือว่า
โอ้คือ
รายการนะครับเนาะ
ตัวอ้วนครับ ตัวอ้วนอยู่เนี่ยได้กินได้กิน
ได้กิน
ว่าบาทเนี่ยก็คืออยู่ครับ ได้แล้วเรื่องเลย
วิถีชีวิตครับนี่ครับ คือ ตะกี้พ่อแม่ผู้เฒ่าเนี่ยมีลูกเป็นโหลครับ มีแหปากเดียวก็เลี้ยงกันไงครับ อีหลีเบิ่งผู้เฒ่าสมัยก่อน
ไปมามา เอา เอาฮึมฮึม
โอ้แหคือเป็นเลขแปดนั่นวะ
กดแรงๆว่ะ
อืม
มัน
ติดดิ
ตายตาย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหพี่น้อง
ขนาดว่านมาแตกนี่พี่น้อง <laughs> อาจารย์เสือตาบเดี๋ยวเอาถังให้
ว้าว
ว้ายปวดแขงเลย
น้ำเพียงเอวเท่านั้นแหละ น้ำเพียงเอว ฮะ นี่ปะ พี่ว่าปลาหลายว่ะขนาดเมื่อกี้อาจารย์เชียงปือวัน วันบ่แตกมันยังติดมาตั้งสองตัวพี่ว่าบ่ตั้งมาหาตัวเนี่ยเอา ฮู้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 
โอ้โห
โอ้ยอุ้ยหมันหากินหมันวะเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถังมัน จานสตาร์เดี๋ยวนี้ได้มองหากินไหมแล้ว
มันตรงตีเถอะ
ได้มองหากินไหมแล้ว
เออแบบมันมันปกติมันบ่น่ายังหลายไป
แสดงว่าปลาไหลเราเพิ่นเอาไปบ่เบิด
แต่คนหาคักเป็นยังบ่ยังเหลือ
โอ้ยปลาชัยลงขายจน
น้องเอ้ยว่าจะเอาไปกินกับช่วงช่วงสิได้ไปแบ่งพี่น้องแบ่งเงี้ยข้างๆกินน้ำเด้อ มันหน่อยเด้ เอาเอาปลดปลดปลด
ไอ้ว่าจะไปนะ
เออเอาไป ว่าจังได้ก็ได้เบิ่งโซนในป่า
เดี๋ยวโตยังไง
โอ้ เอาสิไป ไอ้เดินเขาดีนะ ตัวบ้านเขาดีนะ
เออย่างให้อยู่เยอะได้
นี่แหละมามาเนี่ยตัวบ้านตรงนี้แหละ
นั่นพี่บ้านเห็นไหมนี่ไหม
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวว่านี่เดี๋ยวว่าบ่แตกนะ
เออ มันวานสวนลมไหม
ฮะ
วานสวนลม บ่ไปยังแต่ก็แต่ก็นี่อยู่เอาเมื่อกี้เอาเอาเอาบักหอยออกให้เบิด เดี๋ยวพี่ไล่หอยออกให้หอยมันทวงเมื่อกี้มันบ่เลยบ่กลม เอาแม่แม่ออกแล้วออกแล้ว เออ ได้ได้ได้เมื่อกี้ยังบ่ไงบ่นี่หรอก
เดี๋ยวตามปลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าปิดคลิปก่อน
เอาวะเอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อนก็ได้ เอาขึ้นมาก่อนหาวหาวขึ้นมาเลย
ครับตามปลาเฮ้ยเมื่อกี้ ตัดประดูเปล่าวะ
ครับเดี๋ยวเอาผิดเอาไปดูนี่
ย่านแบตเบิดก่อนนะเรื่องเรื่อง
เพราะว่า
โอ้ยแบตเหลือสิบหกได้อยู่ได้อยู่ มามา
มันได้อยู่กับว่าสิเหลือเนี่ยได้
เออ
มันยังได้
โอ้พี่น้องครับ
ยังได้ให้ม่วนนะครับพี่น้อง
ม่วนไปนาครับหมานขนาดครับมื้อนี้ครับ
ครับ
ได้ทุกบาท
ครับเสียงเดียวมื้อนี้มาแรงไปบ่ฮู้ว่าปลามันหลายปานนี้ครับ มื้อหน้าสิกันเดี๋ยวคันบ่แก็บใจเดี๋ยวมาใหม่เฮา ทวด คือบ่
โอ้โห
บ่เบาดอกปลาขี้เดือดปล่อยมันซะ
ไปกิน
เนาะเรียนว่ามัน
อืม
ประหลาดประหลาดไม่ไปกระเดือดที่ไงถือวะ
ครับพี่น้อง มีฮอดผลไม้เด้อพี่น้อง หากินยากเด้อทุกมื้อนี้บักกันเนี่ย เขาเอิ้นว่าบักหยัง หัวปลา
โอ้ตายเลยพระเจ้าสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมแสวงหามาตั้งนานแล้วนี่คือสิ่งที่เอ่อมาเห็นในโลกมนุษย์มาประมาณเจ็ดร้อยกว่าปีแล้วอาหารชนิดนี้เอ่อเกิดขึ้นอยู่แถวดาวอังคารเอ่อในอาหารชนิดนี้มีจุลินทรีย์และไดโนเสาร์นี่ผมจะกินให้ดูกับ กินให้ให้ดูกับต้นเลยนะครับ โอ้พระเจ้าโอ้ครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นไงอาจารย์
พอได้พอได้ปนครับ
พอได้คนเนาะถือว่าประสบผลสำเร็จ ครับ พออยู่
อยู่กินครับวันนี้เอาซะไปนะครับเลี้ยงเดี๋ยวไปปีกกันก่อนครับ เห็นแต่พอได้กินครับ
อ่ะ
แล้วสำหรับที่นี่ครับฝากไว้สักนิดครับเดี๋ยวว่ามาติดแก
ครับ ฝากทีมงานสหายบ้านนอกไว้นะครับเด้อ
มาสายหน่อยนะครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับผม สวัสดีครับ
ครับ